สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเสาร์ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ มาโยกฝาอยู่ฝายน้ำล้นคือเก่าครับพี่น้องพวกนี้บรรยากาศครับหุ่นบ่าวโจบ่าวบอยบ่าวโตอยู่ฟังพุ่นครับ โอ้ยน้ำมาแห้งครับพี่น้องน้ำฤดูหนาวครับ
ครับคุณจะได้ลงไว้ดิ
เออฝายน้ำล้น
ฮะ
ฮะ
คุณจะได้ลงบ่ครับ
โอ้เบิ่งแต่ฝายน้ำล้นครับพี่น้อง น้ำมาฤดูหนาวนะครับบ่าวโตครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เป็นตะลงได้บ่ล่ะบ่าวโตน้ำมาแห้งแท้
ครับน้อง ฝาก
เออปลากระโดดอยู่ได้
น้องหัวลิงครับพี่น้อง แต่ว่า
ฝายน้ำล้นหนองหัวลิงนะครับ
แต่ว่าจะกินลงได้บ่ได้
ที่ลงได้บ่ล่ะพี่น้องครับเมื่อมาลุ้นน้ำกันครับอากาศช่วงเช้าๆครับ ปกติตอนนี้ฤดูนี่กับสิเป็นฤดูน้ำหลากเอ้ยฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่เมื่อนี่น้ำมาจากไหนล่ะครับพี่น้องเบิ่งแน่ พูดล่ะ โอ้ยไหลแบบแห้งครับ พูดน่ะ เบิ่ง บรรยากาศ คุณบ่าว โตบ่าวโจบ่าวโจครับ บ่าวโจกำลังกางสะดุ้งครับพี่น้อง โอ้ บ่าวบอยก็อยู่ในป่าพุ่นครับกับพี่จอยครับ เหลือมาลุ้นน้ำกันครับ อู้ ศพทงพี่น้องศพทง ศพทงครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว เอาคือเบาตัวนั้น
อ่าปลากระเป้า
หนึ่งครับโอ้มาตัวใหญ่แถวเบาโจ
ถึงจะซบโท่งนี่ว่า
โอ้ยศพยังก็เอาตัว
ปิ้งแสบอยู่เลยเนาะ
โอ้ยปิ้งแซ่บครับเนี่ย ปลาเสือบธง เออเอาทับไปหันละสักก่อน โอ้ค่าค่า อ้าวศพทงอีกแล้ว
โอ้ยข้างนอก
ศพทง ไปแล้วมันไปแล้ว
เอา โอ๊ยไปยัง
โอ้ยปลากระแง่งคุย ศพทง โอ้ย <laughs> เออมาแล้วพี่น้อง
จมหาปลาอันเสียโท่งกับมาเสียโท่งกับมา
สบทงมาแล้ว อย่างแห้งก้อยใส่บกม่วงโอ้สุดยอดพี่น้องครับ ครับผม ฮึฮึสบทงมาอีกแล้วครับ หนึ่งตัวโอ้เอาแต่ปลาสบแหลมนี่แหละครับ บ่มีเนี่ยบ่ตัวละครึ่งกิโลนี่ปลาสบทงนี่ นี่นี่
โอ้ยมีหอดปลาเปล่าเอาออกเนี่ย
นี่นี่นี่ สบทง
โอ้ยข้างนอก
พูดพูดพูดปลาขาวปลาขาวปลาขาว
เอาตัวนั้นก่อน
เอาเอา
ออกซะเนาะ ขาดขาด
โอ้ ปลาสบทุ่ง
ว่าบางกล้วยไงเอาไหม
เอาปลาสะดุ้ง
ให้ก็เอา
แบบงามเลย
แบบงามคัก
พอแล้วไหมพอหรือยัง
อืออือ มันคือติดอันนั้นบัดเนี่ย โอ้ ปลาหยังล่ะนั่นปลาเพี้ยบ่ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ปลาเขากำ ปลาเขากำพี่น้อง ปูหินตัวนี้ อือ อิหยังล่ะ เออปลาเป๋ตัวหนึ่ง ส่งมันคือปลาตายเด้
เออบ่ขอแนวนี้มันแล้วมัน
พูดเรามา
เออเออ
น้ำจอบจอบจอบ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาเก่งครับปลาเก่ง
ปลาอะไรรอบนี้
เก่ง
ตกพงมาแล้วข้างล่างข้างล่างไอ้ เศร้าปั๊บ กับพ่อปั๊บโอ้
โอ้ยบ่ทันซ้ำ
ย
โอ้ย โอ้ผมมองเห็นบ่ได้เด้อ
เฮ้อเฮ้อ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้อไม่หยังมาหานี่โอ้ยดิน้
โอ้โอ้ โอ ยเป็นไงพี่น้อง
ปาดบัดมันสิถึก
โอ้บาทนี่ บาทนี่บาทนี่บาทนี่บาท
โอ้ย แล้วเพิ่นสิมา
ลงปลา
ปาด
ไอ้กับโซ่มันแลนอ้อมสรุงก็เนาะจังหวะนั้น
วายโซ่บ่ได้ <laughs> ปองขาดหลาย
เบิ่งบาทนี่พี่น้อง ใช่ไอ้ยกขึ้นมือครับ
เออ
ปองขาดหลาย
เอ้ยผลเบาดินเห็นบ่
ปลาตัวงามพี่น้อง เห็นอยู่เห็นอยู่ เพิ่นสิมามันก็มาจังซี่แหละเฮ้อ
มามามาเฮ้ย
เฮ้อดิ้นดิ้น
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วโอ
ดิ้นอีกดิ้นอีกแล้วดิ้นอีกแล้วโอ้
้
มาอีกแล้วครับ
อย่างหมาเลยครับ
โอ้ย พุ่นน่ะ
มันมาก็แนวนี้ละ
บัดมันสิมาเนาะ
แต่บ่มาไม่กี่คือกันละ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เมื่อวานพอได้อยู่ติ
ได้อยู่ครับ
โอ้
หนึ่งตัว เก็บหอมรอมริบ
มันยังเป็นเก็บ
พี่น้องในคึมใหม่ นี่ครับสายน้ำจากลัสข้างหน้าเป็นน้ำล้นครับ เฮ้อเฮ้อปลายังอะนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปยังไปยังพี่น้อง
ปลายังเอ้ยมาแล้วครับปลานี่ ตักตักพี่จ้อยตักตัก ปลาคนมาเลยสิตัวหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ยอดเลย เออ
เออ
ไปของนี่ ของแท
บาดมันสิมา
โอ้ย
้ๆบานี่
เนาะ
ปลาจะได้
บาดเพิ่นสิมา
ยอดเลย
ปลาจะมัน
เบิ่งเนี่ยมีแต่ปลาตัวงามๆใส่พี่จ้อย
ไม่มีเต้นออกเลย
เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ
นะครับผมมีเต้นออกเลย
โอ้ บาดเพิ่นสิหมานพุ่นน่ะสวยงามครับ พุ่นน่ะ
สะดุ้งแอนสะดุ้งขาดขึ้นมา เอา
เอาแนวหาอยากหากินเนาะกับหมานธรรมดา
ผมมีเต้นออกแค่ตัว
เดี๋ยวนี้ <laughs> มันหลอดออก โอ้ยบ่มี
โอ้มาแล้วหนึ่งตัวปลากระไทย
หนึ่งตัว เฮ้อเฮ้ออีหยังบัดเนี่ย เฮ้อคือเต้นอยู่
อิหยัง บ่มีหยัง
เอาไปของนอกไปของนอก
โอ้ย ตุนตัวดาว บาทนี่ละสิหลาย ปุ่นตัวหนึ่งคัดจุงลงอยู่พุ่น
ก่อนไปก่อนหน้าดานของผมนะครับ ไอ้บ้าดินอยู่นี่
มึง
เออพอได้ปลาได้ปู เออ มาโดดดีแถบานเนี่ยโอ้ย ปลาสอย ปลาสอยแม่นบ่ครับ
อืม
ปลาสอยปลาคุยล่ามพี่น้อง เออสวยงามตามท้องพระทัยครับ อ่าหนึ่งอือ เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย ปลากระไทยปลาคุยล่าม สามตัวปลาปิ่งครับใส่ปลาปิ่ง
พอมามองมองมันตึกบ่ได้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมันหยังล่ะนี่โอ้ยอีเก่งใหญ่มากล่ะครับ
โอ้ปลาตะเพียน
ตะเพียนหรืออีเก่ง
ตะเพียน
ตะเพียน โอ้ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วปลาปี บ่าวโตไปหาเลาะทางไหนน้อ อ้าว สายัณห์สัญญากับเขาบัดเนี่ย กัดสะดุ้งไว้แล้วเลย
โอ้ยมีกี่
คนนั้นเด้คือบ่เอาปลาน่ะ
โอ้
นั่นนั่นคุยลาบ ฮึ ไม่ยังบัดเนี่ย ฮึ โอ้ คุยลาบ
สายหลัก
สายัณห์ ฮึ โอ้ปรากฏ
โอ้
ปรากฏ ปรากฏ
เออ
อัน
เหี่ยวหันคอไปที่
อูใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บ บรรยากาศพี่น้องครับ ข้างหน้านั้นเป็นหม้องน้ำล้นนะครับ เป็นฝายอันนี้หางเพิ่นไหลลงมาครับนี่ ปลาทึม โอ้ แม่น้อยกับแม่แหล่ก็ยกอยู่ข้างล่างครับ บ่าวโจ้อยู่ข้างบนเลย บรรยากาศพี่น้อง เช้า อ้าวอ้าวอ้าวแล่นมาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย ตักพี่จอย ตักตัก พี่น้อง อ่า ขอบคุณสิมา มานานาสนิท <laughs> จักเท่าใดสนิทอยู่ในหั้น ปลากระไทย ปลาอีเก้ง เออ พี่น้องครับ ฮึฮึฮึ โอ้ย
โอ้ย
ตัวหนึ่ง พอได้เล็มอะ ปลาหางกล้วย บ่ค่อยอันนี้เนาะ
บ่
ซุปีน่ะเป็นเซิมๆอยู่
แต่จักโลบ่นี่ปีนี้
โอ้
ถืออยู่มือเดียว
ครับ
อยู่เรื่อง
เอ้า <laughs> ตัวใหญ่แท้
ง่าย สายยาก
<laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นหยังล่ะบ้านนี่โอ้ยพี่น้องโอ้ยตักพี่จ้อยตักปลาสอยปลากระไทยพี่น้องแม่บ่โอ้ยเอามันบ่รอดบ่นะมาอีกบ่ครับเออปลาขาวลังเกาะมันล่ะลุ้นกันครับพี่น้องครับ
บ่มีหยัง ผมเลย
โอ้ปลาหมูเอาแน่ตัวบักไงนึงอ่ะโอ้สายันก็มีครับ
โอ้
ปลาหมูมันครับปลาหมูปลาเป่าล่อมามาจักปลาเป่าล่อมาอยู่บ่โอ้ย
โอ้ย
ปลากระป๋องจังไดมาตัวใหญ่เลยฝานเหรียญห้า
แต่มัน ต้องหันว่ามันใน
อ้าวเนี่ย
โอ้ปลาละขางไล่กันไม่เต้นหนึ่งค่าเบิด
เอ้ยปลาปักเป่าครับพูดแล้วเว้ยจุ๊บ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  เดี๋ยวหนูปล่อยหนูไปเถอะค่ะ ไปอยู่บันดุมจะสวยหลายเลยล่ะปลาเป่านี่ไหมหลายเป็นหลาย
<laughs> ยี่สี่โอ้หมูปลาขางไล่
อู้อยู่ห้องเขาเจ้าครับ อ้าวมาแล้วครับปลาหมอช้างเหยียบครับบ้านเฮาเอิ้นว่าปลากาครับเนี่ยปลากาปลากาได้หลายเลยครับนี่จอยครับจอยเพิ่นได้บ่าวโจ้ครับเห็นแต่หัวอยู่พู้นยกปลาเสือธงอยู่ข้างหน้าฝายพู้นครับลมหนาวบ่ทันได้ออกครับพี่น้องผมฝนก็บ่ทันได้หนีปกติพฤศจิกานี่ลมว่อยๆแล้วครับอือฝนจั่งใดหลงฟ้าหลงดอนมาหลงฤดูกาลเล่นไปเรื่อยๆก็สิได้ครับอยากได้กินวิถีชีวิตอีสานบ้านเราเฮ้อออกข้างนอก
บ่แม่นมันหลุด
ปีนมาโอ้ปลาสบทงตัวนี้มาตัวใหญ่แท้ปิ้งแห้งๆตำใส่บักม่วงหั่นหัวหอมแดงใส่คือก้อยนี่สิแซ่บพี่น้องครับฮึมาแล้วครับอีเก้งอีเก้งกับศพธง ปลาแบบชนิดนี้เพิ่นบ่ค่อยกระโดดหรอกครับปลาอีเก้ง นอนอูนอนเป
เอฟซีมัน
โอ้หมานแล้วเว้ยบัดเนี่ย ครับน้ำมา น้ำมาแบบบ่ได้ตั้งโตนะครับฤดูหนาว ว่าหั้นนี่ถ่ายว่าหั้นนี่เบิ่งพี่จอยเพิ่นยกครับกับพี่หนูบ่าวโจอยู่ข้างบนบ่าวบอยอยู่ข้างบนบ่าวโตอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิพาพี่น้อง เลาะลัดเลาะไปตามหิมเซไปเบิ่งคุณพี่น้อยปากแดงครับ พู้น ยืนยิ้มป่วยรวยอยู่พู้นครับ โอ้ย เป็นจั่งใด
ข้าจะมาค่ะ
เป็นตาได้อยู่บ่นำเขาน่ะ แม่แหล่ล่ะ โอ้ยหวยขี้โปมก็เป็นตาขุดพะโล้พู้นน่ะ
คุณเนาะตัวใหญ่เนาะ
เบิ่งแหน่เป็นตาตัวใหญ่คัก
มันเรื่องอ้นอยู่หั่นเด็ก
เออ
ตั้งลงมา
นี่ถ้ามันถางหม้องนี้ได้มันสิได้ปลาอยู่นี่
อุ้ยนี่
อ้าวได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อยโอ้ยได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว
กระเป๋าเว้ย ปลากระเป๋าเอาอยู่บ่ปลากระเป๋า
เอาปลาเป้าบ่
เอา
โอ้ยได้ปิ้งแล้วบัดนี้เจ้า
เอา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 
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอา
เออ
เอาหมดแล้ว
ได้บ่แม่ ยังเกาะ
แล้วถือกี่บ่
ถูก
บ่
ที่จริงถ้าให้มีแนวทางได้นะ
อ่ะ
มันข้ามไปหั้นก็ได้ตัวนั้น
ไม่ได้กลับ มีคนยกปาก
ไส
แต่ว่าเราบ่ถือ
ไผล่ะ
พูดเราจะฝากสิ
หือ
นะผู้ชาย
ยกไปนี่ล่ะจักหน่อยน้ำมันก็ขึ้นมา
นะ เคยว่าเอาน้ำขึ้นมาอีตัวสงสัยขุดไป
น้ำขึ้นเร็วอยู่เดะ
เนาะ มึงเนี่ย ขึ้นไวแล้ว
อือ นี่ถ้าเราถางออกได้แถวนี้
เนาะ
มีแต่เพิ่นเดะพวกนี้พี่หนูเพิ่นกับพี่น้องเขาเจ้ามาถาง
ว่า
แม่น
เออ เนาะโอ้ย
อ้าวแม่นหยังนั่น
ขอบคุณเถอะ
ปลาสบทงโอ้ยทันบ่น้อทันบ่น้อทันบ่น้อโอ้ยได้กินแล้วบัดเนี่ย โอ้ย
ส่งขอบส่ง
อืมได้อูแล้ว คันมันบ่ได้ปลาสบทงตัวหนึ่งบักเขือสามโล อูใส่กัน สิได้แซ่บอุ้ย
หัวก็ขึ้น
พี่น้อย
ขึ้นมานี่บ่
คนสวยนะครับ เออ หาอยากหากินสืบมื้อไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ด YouTube มาสามปีแล้วบ่ทันได้มีหยังกับเขาอยู่
เนี่ย
เออ
คนอยู่นี่
บางคนว่าบู๊ยเจ้าเฮ็ด YouTube มาโดนแล้วเป็นตาร่ำตารวยแท้ว่าซั้นโอ๊ยสาธุเด้อพี่น้อง อั่น <coughs> กว่าสิฮอดมื้อร่ำมื้อรวย สิบ่ตายก่อนบ่
โอ้ยน่ะปลาแต่แห้ง ซะ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแม่นบ่พี่น้อย
ไปได้ ของเราแห้งห่าง เส้นอย่างมัน
หือ
เส้นเส้นครึ่ง
จ้า เดี๋ยวย่างขึ้นไปข้างบนก็ได้พี่น้อย
บ๊ายบาย
จ้า จุ๊บจุ๊บ
ตัวมันถึงบ่
จุ๊บแน่
จุ๊บจุ๊บ
เออ พี่น้อย บ่าวดินก็สิกลับแล้วครับ กับบ่าวโต บ่าวบอยเมียก่อนละบ่าวโจว่าสิยกอยู่นี่ซะก่อนครับ กับแม่น้อยกับแม่แหล่พี่จอยครับอยู่แถวเดียวกัน นี่ ครับคลิป
แล้วน้ำมันขึ้นเลย
คลิปนี้ก็ไว้ซะก่อนครับพี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับหุ่นบ่าวโตก็ได้ลำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวปลาเต็มอยู่
เออ ครับล่ะครับพี่น้องครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยเด้อครับผมสวัสดีครับ